มันเพื่ออะไรเนี่ยมัน มันดำอยู่เลย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ
Insert ได้นี่ insert ยัง
ไม่ได้ insert เลยครับ
โอ้ยไป insert ที่หลังอะไร
เชอร์บุรีครับผม เชอร์บุรีนี่นะฮะมือกลองของเรานะครับผม
ที่นั่น นี่
โอ้ยหัวกระเซาะกระเซิง
<laughs> นี่คือที่พักของพวกเรานะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเปลี่ยนที่แล้วนะครับผม
เราจะไปเดิน
ที่ไลฟ์สดเหรอ เออพีวีนะ
เดินเข้าป่า กลางคืนเราจะไปเดินเข้าป่ากงกลาง
อ๋อ
ไปเดินไปสำรวจป่า
ไปจับไอ้
ไปดูหิ่งห้อยกันครับ
อ่ะ
พาไปเดินดูหิ่งห้อยนะครับ เข้าป่าครับ หิ่งห้อย
อืมอ๋อเดี๋ยวนี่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 ไอเสื้อแดงนี่
นี่ครับเนี่ยครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวพี่ใหญ่จะเป็นพรานนำทางครับคืนนี้ครับเนี่ยครับ
เออ
เสื้อสีน้ำตาลเนี่ยครับนี่
ไปจออ้นหน่อยไปจออ้นหน่อยห้อยแล้วก็ผีเสื้อ
มี มีหิ่ง อ้อน เออ
หลายสายพันธุ์
เจมส์
เออ
อ่ะเป็นไงมาถึงนี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมาก
เอามือบอกอย่างนี้เลย ไม่เหนื่อยได้ไงต้องเหยียบเบรกทั้งทางเลยพี่
บอกได้เลยว่าเบรกมีสองอันคันเร่งมีสองอันครับ
ตัวนี้จะสังสรรค์ไปก่อนนะครับผม
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะฮะ
เกี่ยวมีเยอะกัน
เอาละฮะตอนนี้กำลังเล่นน้ำอยู่เชอร์บุรีนะครับเสี่ยโก้ครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ฮะ
ว่าไงคะ
เอาประวัติออก YouTube
เดี๋ยวให้น้องๆเล่นก่อน จะเป็น
นี่ โดนสลิงไหมพี่
ไม่ครับ
<laughs>
กว่าจะโผล่ขึ้นมาก็พรุ่งนี้ฮะ
คนนี้กรี๊ดแตกแล้ว
ขี้แตกเลยครับไม่เอาแล้ว
กรี๊ดแตก
จะโดดเองหรือจะให้ ลงไปนี่มิดเลยนะ
นะครับตอนนี้นะฮะ ตั้งทางนี้ครับทางนี้เดี๋ยวรอพวกมา ตอนนี้เราก็อยู่เชอร์บุรีครับที่สวนน้ำนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปล่องแพนะครับแต่วันนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทก่อนนะฮะ นี่ครับ สภาพแวดล้อมเอ้า <laughs> โอ้ โอ้โหมันโดดไม่บอกเลยอะ ไอ้แหละ
โอ้นี่ไทยแล้วนี่
แล้วโคตรจุกเลยอะพี่
โคตรจุกเลย
เจม ก็มันไม่เร็วอะพี่ ต้องแบบพุดปัด
จุกแล้ว จุก ต่อไปเป็นบิวเยนเซครับบิวเยนเซ
เย็นเซ
มาดูใครจะแตกหรือเปล่านะครับ
พบกับบิวยูเซนะครับ
ผมนะครับ
งานนี้
พร้อมแล้วครับบิวเยนเซพร้อมไหมครับ
เมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับไม่รู้ไปไหนมาครับ
เมื่อคืนไปเที่ยวผู้หญิงนะครับบิวเยนเซครับ
ดูหน้าตาก่อนครับ
มาแล้วครับบิวเยนเซครับ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนี่โอ้โห
โอ้มาอย่างรวดเร็วครับมาอย่างรวดเร็ว
โอ้
ยิงบอมครับบิวยูเซ
เก็บคองอเข่าครับผม มาเร็ว หำแตกครับผม
โอ้โห
คือมันไปต่ำตะข่ายเลยว่ะ
มันเด้งไม่ได้
ขอสัมภาษณ์คุณพิพัฒน์หน่อยครับ
ครับผม
มีอาการเป็นมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
เสียบครับผม
จุกหำหรือเปล่าครับ
โอลิฟสุพรรณ
วันนี้สิครับ
โดดเลยโดดเลย ไม่ต้องรอโดดเลย
บอโดดครับ
โดด ตบมือตบมือ
ตบมือนะตบมือนะ
เฮ้ยซุ่มได้เฮ้ย เจ้โดนมาเลยเจ้
อ้วนมึงเตรียมไปรับเราเลยมึง อ้วน บ่โดดดอก โดดเลยตบมือนะ
ยังไงครับ
โอ้โหรู้สึกเจ็บไข่มากเลยครับ
เจ็บไข่เจ็บดัก
เดี๋ยวตามมันสิงไปนะ
อ่ะฮะอ่ะอ้นคิดว่า พี เอฟ จะโดดไหมอ่ะ
บ่โดดบ่โดด
บ่โดด
บ่โดด
อันนี้ลุ้นลุ้นให้เจ้เขาโดดอยู่นะฮะ
บอกอ้วนไหมแม่ อ้วน
รู้ไอ้อ้นไม่ไปรับเจ้เลยอ่ะ
อ้วนลง
เย้ ไปเร็ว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  เอ้ย มามามา
ไปเกม ดึงดึง
เราจะเอ้ยสัตว์เอ้ยตีลังกามึง เอาไงครับคุณเสลิมพอเอ้ยมาทางพี่มาทางพี่แดดมาทางพี่พี่บีสัมภาษณ์หน่อยครับ ยังไงพี่
ตังเกตังเกหนุ่ม
<laughs> ตอนนี้เราอยู่เชอร์บุรีนะครับก็ พากันเล่นน้ำอยู่นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปล่องแพนะครับ
คืนนี้เราจะมีโปรแกรมอะไรครับคืนนี้ครับ
ไม่มีครับนอนอย่างเดียวครับผม คืนนี้เราเมาครับ อันนี้ก็เพื่อนๆนะครับ
โอ้แบะ
พี่ๆออฟฟิศแล้วก็สโตร์เรานะฮะ อันนี้ก็เป็น vlog ง่ายๆครับผมถ่ายเล่นๆไว้ดู
นี่เป็น นี่เป็นบ่อบ่อฉลามนะครับบ่อฉลาม
วันพรุ่งนี้เออ บ่อฉลาม อันนี้ก็เห็นหัวร้านผมนิดหน่อยนะ <laughs> มันปิดไม่อยู่แล้วมันลงน้ำ โอเคครับ เราไปว่ากันต่อครับเราจะไปเล่นอะไร จริงๆมันโอเคอยู่นะ <laughs> แต่ แต่เผอิญไอ้จูจีมันใหญ่กว่าตัวผม มันก็เลยไม่เห็นคอผมนะ นี่อยู่กับพี่บอสนะครับ เหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยครับสุดยอดเลยครับทำกับแตก
ทำกับแต่ มีครบหมดเลยครับมีเรือครับมีสไลเดอร์มีกระโดดสลิงครับ
เออเอ๊ะไปสัมภาษณ์อาจารย์เตรียมนี่เป็นยังไงเนี่ย
มีบ่อ
จากการโดดมาแล้วเทื่อนึง
พี่ไหวไหมพี่
จานเจไปไหนอ่ะ
จะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ครับ
เอ้า
ไปด้วยกันบอ
บอ พี่ก้อยไม่เล่นน้ำแล้วครับ
ไปยังพี่
โอเค โอเค
พร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วไป เอ้ยไปได้ไงวะเนี่ย ครับก็เป็นวัน พักผ่อนนะครับ สำหรับพวกเราครับอมตะพาร์ทแพ็กนะครับที่มาเที่ยวเชอร์บุรีนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็นี่อยู่ข้างล่างกันเต็มเลยฮะ พี่บียิ้มหน่อย
เนี่ยเขาขอไป ไปกันที่ต้องการดิ
มือหน่อย
เฮ้ย ฉลามขามนี่หว่า โอ้ย
โอ้โห
ยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ
เอาเลย เอ้ย บอลครับเอาลองงี้เอ้ย ไอ้โอ้โหเต็ม เต็มกล้องกูเลยมั้ง
เอาเลยเฮ้ย
ต้องบอกเอาคนลง
ครับมวยทะเลนะครับ คู่ที่หนึ่งเริ่มได้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้
นักมวยฝ่ายแดง ชกมาสามครั้งชนะหกครั้งโอ้
เอ้ย
โอ้ โอ้ ไหลเขานะ เอาครับยกสองกำลังเริ่ม โอ้โหต่อยก่อนเลยครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เออล็อกคอแล้ว ถูกมาลง
ตัวมันลงอีก
เป็นมวยป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู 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 ดับเบิลยู
เฮ้ยมึงเอาไปไกลเบื่อกูตก เดี๋ยวฟาดแห้งไร
คู่เอกคู่นี้ชิงรางวัลเงินหนึ่งแสนบาท มาจากยโสครับ ทั้งคู่เลย
เอาหนึ่งสองสามเอา
ไม่รู้ว่าเครียดแค้นกันมาจากไหนนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ เอาละครับต่อยต่อยสุยครับเอาสุยแล้วครับโอ้ย เย็บแล้วครับเย็บแล้วครับครั้งเล่น้อย
มันแขนยาวเลย
เล่น้อยเย็บอีกแล้วครับหนึ่งที
แขนยาวเลย
เย็บซ้ายเจอลูกถีบเจอลูกถีบ
เออ
เอ้ย โอ้ยต่อยกันนะครับโอ้
มาเลยแขนสั่น แขนสั่น แขนสั่นแขนสั่น
โอ้ยโดนหน้าหงายไปแล้วครับหนึ่งที
ไปไหนเยอะไปไหนเยอะ นี่แหนได้สิล้นหรอมึงเนี่ย
เอาละครับ เอาละครับขากอดไม้ไว้แล้วนะครับ เอาเอาแม่ต่อยแม่
เดี๋ยวผมมาเนี่ย
โอ้ยมวยสองเจ็ดมาดูเดือดวะ
โอ้ย ยังขายาวอยู่
เอาเลยมา
เอา
เอ้ย
เอาเอา
เอา กูว่าจะตก
ไอ้บ่
อ้นอ้นอ้นก็มาขาม
อยู่
กูเจ็บใครวะ
มึงจะว่ามาขามลอยมึงนะอ้นอ้าวเฮ้ย
วันยังมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอส
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
ก็บอกแล้วมึงยังมันไม่ยังสลายนึงมันให้มึงยังมามันก็สัตว์มึงก่อนเลยเห็นบ่
ง่ายเรียนที่เผลออย่างเดียวเลยเหรอ
เอ้ยโอ้
เอาให้ตาบอลครับ
ตะวัน
เงี้ยเปล่า
เอาหนึ่งสองเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา เอาแล้วครับเอาต่อย เฮ้ยบอล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ซิมอนขึ้นไปขึ้น ซิมอนขึ้นไปขึ้น
แม่งเนี่ย
บอลบอลสั่งนะครับ
ตะบอลนอนน้อยครับ
บอลนอนน้อยครับ
นอนน้อยแต่นอนทุกวัน
นอนน้อยแต่นอนนะจ๊ะนะครับ
เอาเลยครับ อ้วนอ้วนบ้อมก่อนบ้อมก่อนคู่ก่อนนี่
ราคาเปิดที่สองหนึ่งนะครับ
นี่
ราคาต่อรองกันอยู่ที่สองหนึ่ง ต้นสเกตราคาต่ออยู่ที่สองหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเด้อนับก่อนเด้อ
อย่าเอาเปรียบกันนะครับมวยครับ
เอาละวะพร้อมยัง
ใครหมุนใครหมุนอ่ะ หมุนทำไม
อย่าไปหมุนพร้อมยังพร้อมยัง
จะตีหน้านะครับ
เอาละครับ
หนึ่ง
เออเอาละครับอย่าจับไม้นะครับระวังหน้าหงายนะครับโดนลูกบอลไป
หนึ่งสองเอาเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ว่าแต่เก่ง เอาเลย แบบนั้นแหละแบบยื่นมึงยางไปมันก็ล้มลงอ่ะ
ฟังสัญญาณเด้อ
เอาแล้วครับคู่นี้เป็นคู่เอกนะครับ
เอาเด้อ
ใครจะหน้าหงายนะครับเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
ว่างว่างมาว่างว่างมาว่างกัน
เออ เอาเด้อหนึ่งสอง
สอง
เอาเอาแล้วครับเริ่มชกกันแล้วครับ เอาเลยฟาดกันเลยเดียวฟาดกันเลยเดียวเอาไป ฟาดเลยฟาดโอ้ย โอ้ย บอกแล้วมันก็ดีสุดยอด
เอาเอาหนาเอาหนาไปหล่อมันเด้อ
เจียบาเด้อเออเอาหนาไปหล่อโอ้ เอาแล้วครับเป็นการไหว้ครูระหว่างเล่สอ
บ้านหน้าไปหล่อก่อนบ้าน
สอยโสครับกับอ้นอุ้ยมันบ้านเดียวกันนี่วะบ้านเดียวกันเจอกันนี่
บอกมันไกลก็มาสเก็ต
เอาบ้าน
ยโสยโสชิงกัน
เอาละครับเป็นการ เป็นการ ป้องกันแชมป์นะครับ บ้านเดียวกันแต่คนละคุ้มนะครับ
บ้านโซ่โซ่
เอาแล้วครับ รอฟังเสียงจากกรรมการนะครับ
จ้าเลย
หนึ่งสองสามเริ่มชก
ไป
เอาแล้วครับ
เลย
โอ้
โอ้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วโอ้ ยเอาแล้วครับเอาแล้วอ้นสเกตอ้นสเกตเย็บซ้ายเย็บซ้ายโอ้โห
ยังไม่มีใครหล่นนะ
ตอนนี้อ้นสเกตเป็นต่ออยู่ครับอ้นสเกตอ้นสเกตครับอ้นสเกตโอ้ย ต่อยลำตัวเอาแล้วครับต่อยลำตัวต่อยลำตัวอีกครั้งต่อยลำตัวนะครับโอ้โหตอนนี้ ตอนนี้สะโพกเขียวแล้วครับ โอ้ยมันมากครับคู่นี้
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้มันเลย